สามอาทิตย์ครับ แต่ผมก็ต้องโกนครับ พูดแล้วนะครับ ไม่ไลฟ์เงียบๆแล้วนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ล้างมือ ยี่สิบ วินาทีกันด้วยนะครับ ไปไหนใส่แมสกันด้วยนะครับ พยายามรีเช็คร่างกายตัวเองเสมอนะครับ มีอาการให้กักตัว สิบสี่ วันนะครับ ถ้ายังไม่ดีขึ้นควรไปพบแพทย์นะครับ ไม่ควรออกไปเดินเล่นนะฮะ ถ้ามี ถ้ารู้ว่าตัวเองมีอาการนะครับผม ช่วยกันนะฮะ เพื่อสังคมที่ไร้โควิดครับ รูขุมขนเข้ารูจมูกและไปนอน ผมรอเล่นเกมอยู่ครับ ครับผม ก็ ที่สำคัญนะครับ ไม่รู้พูดอะไร ที่สำคัญนะครับ อยากดูไลฟ์ไม่กระตุกต้องใช้ ซัมซุง นะครับ เพราะว่าภาพมันชัดมาก และดีมากๆ แกควรไปพบแพทย์ ผมไปตรวจคลื่นสมองมาแล้วครับ เขาบอกว่าคลื่นปกติดี แต่สมองไม่พบ ผมก็เลย ผมไม่เป็นไข้ครับผม ไม่มีอาการแล้วก็ดูแลตัวเองดีครับ เพราะว่าเป็นคนที่ตื่นตัวตั้งแต่แรกๆเลย เพราะว่ามีพี่สาวเป็นหมอ แล้วก็รู้ว่ารู้ความน่ากลัวของโรคนี้ก็เลย ตื่นตัว ซึ่งตอนนี้มันก็เริ่มน่ากลัวขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน จน ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวหรือว่า คนของผม เพราะฉะนั้นก็ ผมดูแลทุกคนไม่ได้ ทุกคนก็ต้องช่วยกันดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ กินร้อนช้อนกลางนะฮะ ช้อนกลางคือช้อนตักใส่จานตัวเองนะครับผมไม่ใช่เอาช้อนกลางไปกินเข้าปากนะครับผม อย่างนั้นมันก็ ติดเหมือนกันนะครับผม แล้วก็พยายามใส่แมส ห่างจากคนรู้จักประมาณหนึ่งเมตรเป็นอย่างต่ำนะครับผม เพราะว่าละอองน้ำลายถ้าสมมุติว่ามันลอยไปเข้าตา มันก็สามารถติดเชื้อได้เหมือนกันนะครับผม อะไร ที่ไม่เหนือบ่ากว่าแรง ทำเถอะครับ ถ้าคิดว่าตัวเองแข็งแรงอยู่แล้ว โควิดเข้ามาทำอะไรเราไม่ได้ ก็ ถือว่าทำเพื่อส่วนรวม ทำเพื่อคนในบ้านละกันครับผม เป็นกำลังใจให้ครับ เราจะผ่าน จุดๆนี้ไปด้วยกันนะครับผม แต่ช้อนกลางทุกคนจับ ช้อนกลางทุกคนจับมันก็เชื้อมันอยู่ที่มือไงครับผม มือเราสามารถล้างได้ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ช้อนกลาง เราใช้ช้อนส่วนตัวไปตักอาหารจานกลาง คือช้อนที่เราเอาเข้าปากไปแล้ว พาหะมันก็มาจากน้ำลาย แล้วพอเราไปตักอีกรอบนึง น้ำลายของเราหรือเชื้อโรคมันก็ไปอยู่ในจานนั้น คนอื่นที่กินก็กินจากจานนั้น ก็เข้าสู่ร่างกายเหมือนกัน แต่ถ้าช้อนกลางควรแค่ล้างมือทุกอย่างก็จบ ไม่เอามือไปขยี้ตาจับจมูกหรือว่าเอาไปอมเข้าปากเล่นนะครับผม ชวนอโลนิวเร็ว พี่นิวเข้ามาดูอ๋อไม่เห็นรู้ ไม่รู้อะ ใช่ครับผม ถ้าสมมุติว่าคนรอบข้างไม่ตื่นตัว ทำตัวปกติ ก็คิดซะว่าให้เรา ตื่นตัวไว้ก่อน ระวังไว้ก่อน พูดกันเล่นๆขำๆอาจจะสนุก เครื่องแรงเหรอ พูดกันเล่นๆขำๆอาจจะสนุก แต่ถ้าเป็นจริงมันตลกไม่ออกนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สู้ๆครับ เราจะผ่านไปได้ด้วยกันนะครับผม กิวกิว แล้วก็ น้องที่เกิดมาสี่ตัวนะฮะ จากการดู ภายนอก แบบไม่เป็นไม่เป็น คิดซะว่าคิดว่าเป็นผู้ชายหมดสี่ตัวนะครับผม น่าจะเป็นเพศผู้หมดนะครับ เพราะว่าผมดูแล้วมันก็มีอะไรยื่นๆออกมาเหมือนกันทุกตัวเลย บ้านใกล้สนามแข่งรถไหม ไม่ใกล้นะครับผม แต่ รถ รถเครื่องเขาแรงอ่ะ น้องชาย น้องบ่าว ครับแรงครับ ถนนโล่ง คนไม่ค่อยออกจากบ้านกัน ก็เลยเป็นสวรรค์ของ นักบิด นะจ๊ะ ฝากไว้เตือนไว้นะครับผม เป็นห่วงมากค่ะ แต่ว่าไม่รู้จะช่วยอะไรพูดได้แค่ เป็นกระบอกเสียง จากสารที่รับรู้มา ไม่รู้ว่า รู้มาถูกหรือรู้มาผิด ถ้าผิดพลาดในข้อมูลอะไรก็ ขออภัยมาด้วยนะครับ เนาะ แล้วก็ อยู่บ้านก็พยายาม อย่าว่างแล้วกินนะครับผม เพราะว่าหลายผมเห็นหลายคนที่แบบอยู่บ้านเปลืองตังกว่าอีกโทรสั่งกินข้าวกินข้าวกินข้าวนั่งกินข้าวกินข้าว กินตามมื้อปกตินะครับผม ไม่ใช่ว่างแล้วกินนะครับ เดี๋ยวออกมาแล้ว คนจะจำไม่ได้แก้มมาจากไหนนะครับ มีอะไรอีกไหมที่จะพูด อายุยี่สิบสามครับผม มีอะไรอีกไหมขอนึกก่อน เรื่องฝุ่นผมไม่รู้ว่าตอนเนี้ย มันยังมีอยู่ไหมก็ เอาง่ายๆคือใส่แมสคุณก็สามารถป้องกันอะไรได้หลายๆอย่าง นะครับ แต่ถ้า ต้องออกนอกบ้านโดยจำเป็นจริง แคทิดอร์ ดี ดี Anti Pollution Cream เป็นครีมที่ไว้สำหรับเบสทาตรงพื้นนะฮะ มันช่วยเป็นฟิล์มปกปิดรูขุมขนนะครับ ไม่ให้มีรอยอุด ไม่ ไม่ ไม่ให้มีอะไรมาอุดตัน สิ่งสกปรกอุดตันนะครับผม ทาก่อน ซี ซี หรือรองพื้นก็ได้นะครับ ใช้ดีเหมือนกันครับผม เนาะ ก็ไม่มีอะไรสำคัญสำคัญแล้ว ที่จะพูด เพราะว่าหลายคนก็ดูเวลารู้นะว่าสามทุ่มจะ ไปดู ใครบางคนไลฟ์ใช่ไหม หนึ่ง แล้วก็ฝากดูแลผู้ใหญ่ที่บ้านด้วยนะครับผม บางท่านอาจจะ รู้เท่าไม่ถึงการหรือว่า ไม่รู้ความน่ากลัวของโรค ชนิดนี้นะฮะก็ฝากเตือนๆกันหน่อยนะครับผมไม่ยากเกินไป แมสหาซื้อยากผมเคยได้ยินสื่อหนึ่งเคยบอกไว้ว่า ใช้แมสที่เป็นผ้าได้แต่ถ้ารู้สึกว่าชื้นหรือว่าเปียกให้เปลี่ยนก็คือวันหนึ่งคุณเตรียมแมสที่เป็นผ้าติดตัวประมาณสี่อันถ้าสมมติออกไปจากบ้านนะครับผม เปียกเปลี่ยนเปียกเปลี่ยนเปียกเปลี่ยน แล้วกลับมาซักตาก เชื้อโรคตากแดดได้ ตากแดดสามารถฆ่าเชื้อโรคได้นะครับตามระยะเวลาที่เขาอาจจะกำหนดไว้ลองไปดูนะครับผมไม่มั่นใจเป็นตัวเลขเหมือนกัน ก็สามารถป้องกันได้เหมือนกันสามารถ reuse ได้ด้วยซักตากแห้งแล้วก็เอามาใช้ใหม่ นะครับ ลองดูกันเนาะ มันก็ ถามว่า ยากเกินความสามารถไหมก็ไม่แต่ถามว่าลำบากไหมก็ก็แอบลำบากนิดนึงแต่ก็เพื่อสุขภาพร่างกายที่ดีและคนรอบข้างจะได้ปลอดภัยด้วยนะครับ อืม ใช่ฮะตากแดดสองชั่วโมงครับผมสามารถฆ่าเชื้อโรคได้แล้วก็ แอลกอฮอล์ล้างมือนะฮะก็พยายามหามาใช้ติดตัวก็ได้นะครับผมเพราะว่าเนี่ยอย่างอย่างเมื่อกี้ถ้ายังไม่ล้างมือไม่ควรทำแค่ที่ตาหรือว่าอะไรพวกนี้แต่อันนี้ผมล้างมือมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอ่อ แอลกอฮอล์ล้างมือก็ควรแอลกอฮอล์ฉีดถามว่าควรไหมมีก็ดีไม่มีก็อย่าไปแพนิคว่าไม่มีเราจะเกิดอะไรไม่มีมันก็ อาจจะทำให้ เราต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้น เองมากขึ้นล้างมือบ่อยกันมากขึ้นใดๆก็ตามนะครับ ก็ ล้างมือสำคัญสุดไม่มีแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยสบู่ สบู่อาจฆ่าเชื้อโรคได้ฆ่าตัวไวรัสนี้ได้ไวกว่านะครับผมเพราะว่า ไวรัสมันเหมือนจะมีไขมันมา ห่อหุ้มซึ่งสบู่เป็นเบสทำให้ไขมันกระจายตัวได้ อันนี้ไม่ชัวร์ทางข้อมูลนะครับผม แอลกอฮอล์ควรเช็ดจนแห้งนะครับผม แห้งปุ๊บถือว่าเชื้อโรคตายแล้วนะครับผม แอลกอฮอล์ต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ต่ำกว่าไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคโควิดได้ ชื่อโรคโควิดไวรัสชื่อโคโรนานะครับผม บางคนไปพูดว่าใช่ไหม something like that ประมาณนั้น สำหรับพี่เจมส์นะฮะ และหลายๆคนที่คิดว่า แพนิค ใครพูดอะไรก็รู้สึกว่า เขาบอกว่าโรคนี้ถ้าเป็นจะตัวร้อน แล้วตัวเราก็ร้อนขึ้นมา เป็นแล้วท้องเสีย แล้วเราก็ท้องเสียขึ้นมา อยากบอกว่า พยายามดูระยะยาวครับผม เพราะบางทีพวกนี้มันแพนิคทำให้เราคิดมาก แล้วเราก็แบบโฟกัสเป็นพิเศษ ก็อาจจะทำให้เราวิตกกังวลได้ เครียดเปล่าๆครับผม แต่อย่างที่บอกคือไม่ออกจากบ้านดีที่สุด เพราะว่าบางคน บางคนเป็นไม่แสดงอาการนะ หรือว่าถ้าไม่สบายใจก็ไปตรวจ ก็จะมีหลายโรงพยาบาลที่รับตรวจนะครับผม ก็ลองไปได้เพื่อความสบายใจนะครับผม ไม่ไปที่ชุมชนแออัดก็ดี ช่วงนี้แป๊บเดียว พยายามสู้ๆ เอาจริงๆแบนตัวร้อนปะ ถ้าตัวแอนอยู่ในห้องแอร์ ตัวแบนเริ่มเย็นละ มือแบนเริ่มเย็นละ นี่คือแบนตัวร้อนละ ครับผม ฝากไปเท่านี้อาหารถามว่าต้องกักตุนไหม ข้อมูลที่เขาปล่อยมาเหมือนจะไม่ได้จำเป็นในการกักตุนอาหารขนาดนั้น เพราะว่ากำลังผลิตเขาก็มากอยู่นะครับผม ตื่นตัวกับตื่นตูมันคนละอย่างกันนะครับผมใช่ครับ บางคนผมก็ไม่เข้าใจเจตนาของบางคนที่แบบเป็นแล้วก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเหมือนกันนะ เราจะไม่พูดถึงแล้วกัน เพราะว่าผมไม่อยากพูดถึงบุคคลที่สาม เราเอาตัวเองให้ปลอดภัยดีที่สุดครับ ล้างมือง่ายๆเลยไม่ยาก ล้างมือปิดแมส ไม่ใกล้ชิดกับบุคคลที่สามเกินระยะใกล้กว่าหนึ่งเมตร ดูแลตัวเองดีๆ แค่นั้นเลยครับ ไม่ยาก เหมือนจะมีข้อมูลบอกว่ามีนางพยาบาล ที่ไม่มั่นใจว่ามาจากประเทศอะไรแล้วไปอยู่ที่อู่ฮั่น เป็นระยะเวลาหนึ่งกลับมาตรวจไม่เป็นเพราะว่าเขาใส่ถุงมือ แล้วก็พยายามไม่เอามือ จับสิ่งของดันประตูจับราวบันไดไม่เอามือมาจับบริเวณใบหน้า แล้วก็ไม่สนทนาใกล้กว่าหนึ่งเมตรถึงสองเมตร นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับผม สู้ๆนะฮะแล้วก็ กฎหมายออกมายังไงก็ ก็ลองลองศึกษากันดูดีๆแล้วกันนะครับผม เนาะ ยังไงต่อดี เชื่อว่าอยู่บ้านก็ หาอะไรทำกันได้อยู่แล้วซีรีส์ตอนนี้ก็เยอะ ทั้งไทยและนอกนะครับก็ ดูวนไปฟังเพลงอยู่กับครอบครัว เล่นเกม ใดๆ ถ้ามีสัตว์เลี้ยงก็เล่นสัตว์เลี้ยงเล่นเกมทำนู่นทำนี่ ก็เพลินๆกันไปนะครับ แป๊บเดียว ไม่นานหรอก จะพยายาม มาไลฟ์เป็นเพื่อนจนกว่า โลกนี้จะหมดไปละกันจะได้ไม่เหงากันนะครับ ตามนั้นเนาะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะบ๊ายบาย